ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่สี่สิบแปดจากปรมัตถทีปนีอรรถกถาขุททกนิกายอุทาน อรรถกถานันทวรรคนันทสูตรที่สอง ในวันที่สามของพระบรมศาสดาณกรุงกบิลพัสขณะทำมงคลเข้าเรือนและวิวาหมงคลเพื่ออภิเษกของนันทกุมารเสด็จเข้าไปบิณฑบาตประทานบาตรในหัตถ์ของนันทกุมารตรัสมงคลในวงเล็บอวยพรเมื่อเสด็จลุกจากอาสนะเสด็จกลับหาได้ทรงรับบาตรจากหัตถ์ของนันทกุมารไม่ฝ่ายนันทกุมารด้วยความเคารพในพระตถาคตก็มิอาจทูลเตือนว่าขอพระองค์รับบาตรไปเถิดพระเจ้าค่ะแต่คิดอย่างนี้ว่าพระศาสดาคงจักทรงรับบาตรที่หัวบันไดในที่นั้นพระศาสดาก็ไม่ทรงรับฝ่ายนันทกุมารก็คิดว่าคงจะทรงรับที่ริมเชิงบันไดแม้ในที่นั้นพระศาสดาก็ไม่ทรงรับนันทกุมารคิดว่าจักทรงรับที่พระลานหลวงแม้ที่นั้นพระศาสดาก็ไม่ทรงรับพระกุมารปรารถนาจะเสด็จกลับ แต่จำเสด็จไปด้วยความไม่เต็มพระทัยด้วยความเคารพจึงไม่อาจทูลว่าขอพระองค์ทรงรับบาตรเถิดทรงเดินไปนึกไปว่าพระองค์จักทรงรับในที่นี้พระองค์จักทรงรับในที่นี้ขณะนั้นคนได้บอกนางชนบทกัลยาณีว่าพระแม่เจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพานันทกุมารเสด็จไปแล้วคงจักพรากนันทกุมารจากพระแม่เจ้า นางชนบทกัลยาณีนั้นมีหยาดน้ำไหลหยดจากผมมีผมอันกล้าวได้กึ่งหนึ่งเชิงอัดน่าจะเป็นสำนวนเปรียบเทียบว่าร้องไห้น้ำตานองหน้ารีบขึ้นสู่ปราสาทยืนอยู่ที่ขอบหน้าต่างทูลว่าข้าแต่พระลูกเจ้าขอพระองค์จงรีบเสด็จกลับคำพูดของนางนั้นประหนึ่งตกไปขวางอยู่กลางหทัยของนันทกุมารนั้นแม้กระนั้นพระศาสดาก็ยังไม่ทรงรับบาตรจากหัตถ์ของนันทกุมารทรงพาไปสู่วิหารแล้วตรัสว่านันทะเธออยากบวชไหม นันทานั้นด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าจึงไม่ทูลว่าไม่บวชทูลรับว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบวชพระเจ้าค่ะพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายถ้ากระนั้นเธอทั้งหลายจงให้นันทะบวชเถิดทรงให้นันทกุมารบวชหลังจากเสด็จไปสู่กรุงกบิลพัสในวันที่สามในวันที่เจ็ดพระศาสดาให้พระราหุลกุมารซึ่งพระมารดาแต่งพระองค์ให้แล้วส่งไปให้ทูลว่าข้าแต่พระสมณะขอโปรดประทานทรัพย์มรดกแก่ข้าพระองค์เถิดตามไปอารามกับพระองค์ได้บรรพชาแล้ววันรุ่งขึ้นจึงตรัสมหาธรรมปาลชาดกให้พระราชาดำรงอยู่ในอนาคามิผลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้พระนางมหาประชาบดีดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลทรงให้พระบิดาดำรงอยู่ในผลสามชนี้แล้วทรงแวดล้อมไปด้วยหมู่ภิกษุเสด็จไปยังกรุงราชคฤห์อีกแต่นั้นได้ทรงได้รับคำรับรองแก่อนาถบิณฑิกะว่าจะเสด็จมายังกรุงสาวัตถีเมื่อพระเชตวันมหาวิหารสำเร็จแล้วก็เสด็จไปประทับอยู่ณที่นั้น เป็นอันว่าเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันนี้เองท่านนันทะซึ่งบวชโดยไม่พอพระทัยไม่เห็นโทษในกามหวนระลึกถึงคำที่นางชนบทกัลยาณีกล่าวเกิดความเบื่อหน่ายจึงแจ้งความไม่ยินดีแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าก็โดยสมัยนั้นแลท่านพระนันทะข้อความละผมจะบอกคืนสิกขาลาเพศเป็นคฤหัสถ์ดังนี้ถามว่าก็เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงให้ท่านนันทะบวชอย่างนั้นตอบว่าเพราะพระศาสดาเป็นผู้ฉลาดในการฝึกเวไนยสัตว์ด้วยประสงค์ว่าหากแสดงโทษก่อน จะไม่อาจให้นันทะพรากจากกามทั้งหลายได้แต่ถ้าให้บวชแล้วจะให้พรากจากกามนั้นโดยอุบายแล้วยังคุณวิเศษเบื้องสูงให้เกิดขึ้นได้ เพราะทรงฉลาดในอุบายอย่างนี้จึงให้ท่านนันทะนั้นบวชก่อนคำว่าสากิยานีได้แก่ธิดาแห่งเจ้าศากยะ คำว่าชนบทกัลยาณีแปลว่าหญิงผู้มีความงามเลิศในชนบทผู้เลอโฉมโดยรูปเพราะไม่มีความบกพร่องทางร่างกายหกอย่างคือไม่สูงนักไม่เตี้ยนักไม่ผอมนักไม่อ้วนนักไม่ดำนักไม่ขาวนักผิวสวยกว่ามนุษย์แต่ไม่ถึงผิวของเทพและประกอบด้วยความงามหกประการคือผิวงามเนื้องามเล็บงามกระดูกงามและวัยงาม เชิงอรรถบางแห่งว่าผมงาม ในความงามเหล่านั้นนางทำให้บริเวณที่ประมาณสิบถึงสิบสองศอกสว่างด้วยแสงสว่างจากกายของนางมีผิวเสมอด้วยดอกประยงหรือเสมอด้วยทองคำนี้เป็นความงามผิวของนางอันหนึ่งมือทั้งสองเท้าทั้งสองและริมฝีปากของนางเป็นเช่นกับแก้วประพานและผ้ากำพลแดงประหนึ่งฉาบทาด้วยน้ำคลั่งนี้เป็นความงามเนื้อของนางส่วนเล็บทั้งยี่สิบกาบ ตรงที่ติดกับเนื้อประหนึ่งขจิตด้วยน้ำคลั่งตรงที่พ้นจากเนื้อเป็นเหมือนสายน้ำนม นี้เป็นความงามเล็บของนางฟันสามสิบสองซี่เรียบสนิทเป็นเหมือนแถวของแก้วประพานที่ขาวบริสุทธิ์ปรากฏเหมือนแถวแห่งเพชร นี้เป็นความงามกระดูกของนางนางแม้มีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีก็เป็นเหมือนหญิงสาวอายุสิบหกปีไม่มีผมงอกเลยนี้เป็นวัยงามของนางและนางเป็นผู้มีความดีงามประกอบด้วยคุณสมบัติเห็นปานนี้ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกกันว่าชนบทกัลยาณีในวงเล็บนางงามในประเทศคำว่าครานิคมันตัสสะเป็นฉัตถีวิภัตใช้ในอรรถอนาทรมีความหมายว่าคารโตนิคมโต เมื่อออกจากเรือนอาจารย์บางพวกสวดว่าครานิคมันติก็มีคำว่ามีผมหวีไว้ครึ่งเดียว ในวงเล็บอุปัตตุลลิขิเตหิเกเสหิเป็นตติยาวิภัตใช้ในลักษณะอัตถัมภูตะ อธิบายว่ามีผมหวีค้างไว้อาจารย์บางพวกสวดว่าอัตตุลลิขิเตหิก็มี ก็คำว่าหวีในวงเล็บ อุลลิขิตังเป็นการทำผมให้ตั้งขึ้นด้วยหวีพังพานงูเป็นต้นอาจารย์อีกพวกหนึ่งกล่าวว่าหวีแบ่งเป็นสองแสกก็มีคำว่าหันมาในวงเล็บอัปปโลเกตวาได้แก่ชำเลืองเหมือนกับผูกไว้ด้วยหางตาอันบ่งถึงความแผ่ซ่านแห่งรสเสน่หา คำว่ามังพันเต ความว่าแม้เมื่อก่อนได้กล่าวว่ามังในวงเล็บข้าพระองค์แล้วพระนันทาได้กล่าวซ้ำว่า ในวงเล็บนางกล่าวกับข้าพระองค์ว่ามัง เพราะท่านมีจิตวุ่นวายด้วยความกระสันคำว่าตุวตังแปลว่าโดยเร็วคำว่าระลึกถึงคำของนางนั้นในวงเล็บตะมนุสสระมาโน ความว่าท่านนันทะหวนระลึกถึงคำของนางนั้นหรือคำที่มีกิริยาอาการของนางนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อสดับคำบอกเล่าของพระนันทะนั้นแล้วดำริจะระงับราคะของพระนันทาด้วยอุบายเมื่อจะทรงนำพระนันทานั้นไปยังภพดาวดึงส์ด้วยกำลังฤทธิ์ ได้ทรงแสดงนางลิงหลุ่นตัวหนึ่งมีหูจมูกและหางขาดนั่งอยู่บนตอที่ถูกไฟไหม้ในนาที่ถูกไฟไหม้แห่งหนึ่งในระหว่างทางแล้วทรงนำไปสู่ภพดาวดึงส์แต่ในพระบาลีกล่าวไว้เหมือนกับพระศาสดาเสด็จไปยังภพดาวดึงส์โดยครู่เดียวเท่านั้นไม่กล่าวถึงการเดินทางอันนั้นกล่าวถึงดาวดึงส์เลยทีเดียวเพราะขณะเสด็จไปนั้นแหละพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงนางลิงหลุ่นตัวนั้นแก่ท่านพระนันทะในระหว่างทางถ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นจะมีการยกตัวอย่างว่าเหมือนการคูแขนเป็นต้นไว้ทำไม ตัวอย่างนั้นควรเข้าใจว่าเป็นการแสดงว่าได้อันตรธานไป พระศาสดาทรงนำท่านพระนันทะไปยังภพดาวดึงส์ด้วยวิธีการนั้นแล้วทรงแสดงนางอัปสรห้าร้อยนางผู้มีเท้ามีสีดังเท้านกพิราบผู้มาปฏิบัติท้าวสักกะเทวราชยืนถวายบังคมพระองค์อยู่แล้วตรัสถามพระนันทะถึงความต่างกันโดยเทียบรูปสมบัติของนางอัปสรห้าร้อยนางเหล่านั้น กับนางชนบทกัลยาณีเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจับพระนันทะที่แขนข้อความละเป็นต้นบรรดาคำเหล่านั้นคำว่าจับที่แขนในวงเล็บพาหายะคเหตวาได้แก่เหมือนจับที่แขนเพราะในเวลานั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเนรมิตฤทธิ์ให้เป็นเหมือนว่าท่านพระนันทะถูกพระผู้มีพระภาคเจ้าจับแขนนำไป ก็ในการนั้นถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารถนาให้ท่านพระนันทะเห็นหรือเข้าไปยังเทวโลกชั้นดาวดึงส์พระองค์ทรงแสดงให้พระนันทะผู้นั่งอยู่อย่างนั้นแหละเห็นเทวโลกก็ได้เหมือนคราวแสดงฤทธิ์เมื่อเปิดโลกหรือจะส่งท่านพระนันทะนั้นแหละไปยังเทวโลกด้วยฤทธิ์ก็ได้ ก็เพราะเหตุที่เพื่อให้พระนันทะเข้าใจง่ายๆว่าภาวะแห่งอัตภาพของมนุษย์เป็นสิ่งที่เลวและมีความน่าเกลียดกว่าอัตภาพอันเป็นทิพย์พระองค์ประสงค์จะทรงแสดงนางลิงหลุ่นนั้นในระหว่างทางและมีพระประสงค์จะแสดงให้ท่านนันทะเห็นความพรั่งพร้อมแห่งสมบัติในเทวโลกฉะนั้นจึงทรงพาท่านนันทะไปในเทวโลกนั้นแม้ด้วยอาการอย่างนั้นท่านนันทะก็จักมีความยินดียิ่งเป็นพิเศษในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อสมบัตินั้นแล คำว่าเท้านกพิราบในวงเล็บกะกุตะปาธานิความว่าชื่อว่ามีเท้าเหมือนเท้านกพิราบเพราะมีสีแดงได้ยินว่านางอัปสรแม้ทั้งหมดนั้นได้มีเท้าละเอียดอ่อนเช่นนั้นเพราะได้ถวายน้ำมันสำหรับทาเท้าแก่สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะ คำว่าปัสสสิโนเท่ากับ ปัสสสินุในวงเล็บเห็นข้อความละหรือไม่ คำว่ามีรูปงามกว่าในวงเล็บอภิรูปตราคือมีรูปวิเศษกว่าคำว่าน่าดูกว่า ในวงเล็บทัศนียตราความว่าชื่อว่าน่าดูกว่าเพราะไม่ทำความเบื่อหน่ายแก่ผู้เห็นอยู่ตลอดวันคำว่าน่าชมกว่าในวงเล็บปาสาธิกะตราได้แก่นำมาซึ่งความชื่นชมโดยทั่วไป เพราะมีอวัยวะงามทุกส่วนก็เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงให้ท่านนันทาผู้มีจิตอันชุ่มด้วยราคะดูนางอัปสรเล่าเพื่อขับไล่กิเลสของท่านนันทาให้ออกโดยง่ายพึงทราบว่าเหมือนอย่างว่าแพทย์ผู้ฉลาดเยียวยาบุคคลผู้มีสิ่งหมักหมมในร่างกายมากชั้นแรกต้องรู้สิ่งหมักหมมออกด้วยการให้ดื่มน้ำมันเป็นต้นก่อนภายหลังจึงให้อาเจียนและให้ถ่ายออกให้หมดฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ฉลาดในการฝึกเวไนยสัตว์ก็ฉันนั้นทรงมีพระประสงค์จะรุราคะออกไม่ให้เหลือด้วยเภสัชคืออริยมรรคจึงทรงแสดงนางเทพอัปสรแล้วพรากท่านนันทะออกมาคำว่า นางลิงหลุ่น ในวงเล็บปรุตตมักกะตีได้แก่นางลิงซึ่งมีอวัยวะเหมือนถูกไฟไหม้คำว่าก็ฉันนั้นแล ในวงเล็บเอวะเมวะโข ความว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเทียบนางชนบทกาลยานีกับนางลิงหลุ่นซึ่งมีหูและจมูกขาดที่พระองค์ทรงแสดงแก่ข้าพระองค์นั้นลิงหลุ่นเป็นฉันใดนางชนบทกาลยานีเทียบกับนางอัปสรห้าร้อยนางเหล่านี้ก็เป็นฉันนั้นคำว่านางอัปสรห้าร้อยนางในวงเล็บปัญจันนังอัชราสตานังเป็นฉัตถีวิภัตใช้ในอัตทุติยาวิภัตความว่าซึ่งนางอัปสรห้าร้อยในวงเล็บปัญจอัชรสตานิ อีกอย่างหนึ่งคำว่าปัญจนังอัจฉราสตานังนี้เป็นฉัตถีวิภัตใช้เชื่อมความกับศัพท์ย่อยในวงเล็บเพิ่มมาด้วยคำนั้นมีความว่าเทียบรูปสมบัติของนางอัปสรห้าร้อยนางก็คำว่าเปรียบเทียบในวงเล็บ อุปนิทายะได้แก่ วางไว้ใกล้กันอธิบายว่าเทียบเคียงกันคำว่าเพียงหนึ่งเสี้ยวในวงเล็บสังขยังได้แก่นับว่าเป็นหญิงหรือนับเป็นเสี้ยวแห่งหญิงคำว่าส่วนหนึ่งของเสี้ยวในวงเล็บกลาภาคังแปลว่าส่วนแห่งเสี้ยวเมื่อแบ่งส่วนหนึ่งออกเป็นสิบหกส่วนแล้วนำมาหนึ่งส่วนจากสิบหกส่วนนั้นมาแบ่งเป็นสิบหกส่วนอีกแต่ละส่วนในสิบหกส่วนท้ายนั้นท่านประสงค์เอาว่าส่วนแห่งเสี้ยวท่านพระนันทากล่าวว่า นางชนบทกัลยาณีไม่เข้าถึงส่วนแห่งเสี้ยวแม้นั้นด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ